เพื่อก้าวเข้าสู่ 900,000 Subscriber Shackle Bunny มีกิจกรรม คอมเมนต์ความในใจว่าทำไมถึงชอบคลิปนั้นๆ เพื่อลุ้นรับมือถือ vivo Y11 จำนวนเดือนละ 1 เครื่อง เพียงแค่น้องๆ คอมเมนต์ว่าทำไมถึงชอบคลิปนี้ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Mind&Nat อย่าลืมมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะปลอช่อง Mind&Nat มีขายเสื้อ Shackle Bunny ด้วยนะ
มายแอนนัท
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาเจอกันกับ Speaker Man ทั้งหมดที่เรามีในจีมาตอนนี้นะครับ
ใช่แล้วเราจะมาดูกันนะว่าเหล่า Speaker Man พวกเนี้ย ตัวไหนมีเลือดมากสุดและแกร่งที่สุดในแก๊งพวกนี
โอ้ยังไงก็ต้องเป็นตัวใหญ่อยู่แล้วไทเกอร์ถ้าพูดอย่างนี้ดีเหมือนจะเฉลยเลยนั่นเนี่ย
้ โอ้แต่ว่ามันก็ไม่ได้เสมอไปหรอกนาเรามาดูเลือดของมันก่อนดีกว่าไหมล่ะ
ได้เลยเรามาดูกันที่ตัวแรกกันดีกว่านะครับอันนี้คือ Speaker Man ตัวธรรมดา
มีเลือด 71,500 น่ะ
โอ้เลือดก็ไม่ใช่ย่อยนะก็เยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย
แต่ตัวนี้ก็แบบดูไม่เท่าไหร่จริงๆ ดูตัวเท่าไชเกิลเลยนะดูสิ
ใช่ความสูงก็เกือบเท่าๆกันแถมมาดูโอ้โหหัวของเขานี่เป็นลำโพงยี่ห้อ KPRL นั่นเนี่ย
เธอรู้จักเหรอยี่ห้อนี้น่ะ
ไม่รู้หรอก
<laughs> ทำเป็นเหมือนรู้จักเลย
<laughs> ด้านหลังนี่มีที่เสียบสายไฟขั้วบวกขั้วลบอยู่ด้วยนะไว้ต่อกับชุดขับเคลื่อนลำโพง <laughs> ตัวนี้ชื่อ Boombox Man นะที่บันนี่เสกออกมาเนี่ยมันชื่อนี้นะบันนี่ไม่รู้นะ
โอเค มาดูตัวต่อไปดีกว่าตัวนี้ก็ใส่สูทอย่างเท่เลยน่ะ
มาดูตัวต่อไปดีกว่า ใช่ตัวนี้คือ Boombox Man Ranked ถือปืนด้วย
เป็นหัวเหมือนตัวเมื่อตะกี้เลยแต่ว่าใส่สูทคนละชุดแล้วก็ถือปืนน่ะ ดูสิเขาดูเท่เอ๊ะมันเป็นปืนเยอะเยอะเยอะถ้าดูเผินๆน่ะ
ย่าย่า โชว์เลย อะโจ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 เลือดเท่าไหร่เลือดเท่าไหร่
เลือดมี 70,400 น้อยกว่าตัวที่แล้วน่ะ แต่ถ้าดูเผินๆเหมือนเขาถือกล้องนะ เห็นไหมเห็นไหม แต่ว่ามันไม่ใช่กล้องธรรมดาจากที่เธอยิงเมื่อกี้มันเป็นกล้องปืนกล้องเลเซอร์น่ะ
โอ้โหปืนกล้องเลเซอร์ด้วยไชเกิลเรามาดูตัวต่อไปกันบ้างดีฝ่าตัวนี้คือ Boombox Man ขี่ motorbike โอ้โหขี่โถส้วมนะครับ
เอ๊ะแต่อันนี้ดูเขาแค่ขี่โถส้วมดูทำอะไรไม่ค่อยได้แต่ว่าเลือดเยอะกว่าตัวที่แล้วอีก 82,500 น่ะ
รอดูซิเขาทำอะไรได้บ้าง
ดูเหมือนจะทำได้แค่ขี่โถส้วมเลย
ขี่โถส้วมอย่างเดียวนี่ตีได้ไหมตีไชเกิลได้ด้วย
เย้ยอ้าวใช่ เชคก็ไม่น่าประมาทเขาเลยนะเอ้ย
ดิฟดิฟเอียก เอียก Speaker เฮลิคอปเตอร์หลายๆคนอาจจะเห็นกันในคลิปละครของพวกเราแล้ว
ใช้เลยตัวนี้ก็เจ๋งมันบินได้นะแล้วแบบ ว่ามันก็โหดอยู่ประมาณนึงเลยนะเลือดเยอะ
ว้าว
เลือด 70,400นะ
เลือด 70,000 ฝ่า ใช่งั้นเดี๋ยวเรามาดูตัวต่อมาดีฝ่าตัวนี้คือ
อันนี้เป็น tripod speaker เหรอ
Speaker Spider-Man โอ้โหลำโพงขาแมงมุมนะครับ
โอ้ เย้ยแล้วใช้ก็ต้องโดนลูกหลงตลอดเลย
ว้าว ว้าวดู เช็คเข้าดูเวลามันขับลำโพงออกมาสิมันยิงทุกตัวกระเด็นออกไปเลยนะ
เย้ ย พลังเสียงมันแบบว่าสุดยอดเลยนะบันนี่
ใช่แต่ว่าตัวที่ไม่กระเด็นก็มีแค่ตัวหนึ่งนะเฮลิคอปเตอร์นะดูสิ
เอ้ย โอ้ใช้ก็กระเด็นทุกรอบเลยเกิดใหม่ไม่ได้เลยพลังมันหนักมาก
ตัวต่อมานั่นคือ Speaker Man ตัวธรรมดาเฉยๆแหมบัดนี้ก็อ่านตามบทนะ
ตามชื่อตัวละครของมันน่ะ
ตัวนี้มีเลือด 51,150 แน่
เอาจริงๆนะบันนี่ฉันว่าการที่มีเลือดเยอะเลือดน้อยน่ะอาจจะดูไม่ได้เท่าไหร่นะว่ามันจะแกร่งที่สุดหรือเปล่านะ
จริงด้วยโหลักษณะท่าทางมันทำอะไร ได้ ไม่ได้มากแล้วนอกจากตบแล้วก็โอ้โหกระโดดสูงด้วยแฮะ
แต่ โอ้กระโดดสูงมาก
ว้าวลงมาได้ยังเนี่ย
โอ้ฉันรู้สึกว่าฉันอยากเล่นอะไรกับมันสักอย่างหนึ่งเลยนะ
ว้าวมาถึงแล้ว
โอ้ มันกระโดดสูงมาก
คลิปต่อไปเราทำทุกตัวกระโดดสูงดีฝ่า
ใช่ ถ้าใครอยากดูกระโดดสูงนะกดไลค์หรือบอกใช้กับบันนี่มาเลย
เย้งั้นเราไปดูตัวสุดท้ายดีกว่าตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่เทพที่สุดที่เรามีแล้วตอนนี้นะ
โอ้โหเลือดเยอะที่สุดด้วยนี่มันเป็นบอสบันนี่
ใช่ Speaker Man Mecha Boss
ว้าว
มีเลือดตั้ง 803,000 แน่
โอ้ดูสิบันนี่เขามีลำโพงเต็มไปหมดเลยนะ
ใช่ใช่ใช่แถมยังมีดวงไฟสีแดงๆอยู่ที่หน้าอกมันคืออะไรกันน่ะถ้าใครรู้คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับ
เฮ้ย
ดูท่าวิ่งเขาก่อน
โอ้แค่ก้าวทีเดียวก็แบบว่าสามารถเหยียบทุกตัวตายได้แล้วน่ะ
โชโชต่อยเชเช โอเคฟาดฟาด ยิงลำแสงได้ไหมโอ้โหกระโดดกระโดดยิงปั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 ง
ว้าว
เฮ้ยตายเถอะ
ร่วงกลางอากาศไปเลยจ้า
ตุ้ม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  ต่อไปเข้ากันในสู่โหมด battle กันแล้วนะครับทุกคนคู่แรกเนี่ยเรามาเจอกันระหว่าง Speaker Man กับ Speaker Man นั่นก็คือ Boombox Man แล้วก็ Speaker Man ตัวใส่สูทสีขาวนะโดยเลือดของเขาเนี่ยห่างกัน 2,000 กว่านะครับแต่ว่าเราเชื่อว่า
2,000 หรือ 20,000 บันนี่
20,000มันได้ดูผิดอีกแล้วนะ <laughs> ตัวนี้เลือดเยอะกว่านะตัวสีดำแต่ว่าไม่รู้นะเผื่อมีโอกาสชนะนะตัวสีขาวน่ะ
ฮ่าฮ่า โอ้ยฉันว่าก็มีโอกาสชนะนะดูสิตัวเขาตัวตั้งสูงกว่าตัวใหญ่กว่าตั้งเยอะน่ะ
อย่าไปยอมสูงกว่าตั้ง3 เท่านะตัวตั้งใหญ่นะ จัดการได้อยู่แล้วนะ
โอ้ยบันนี่เชคก็ว่าให้เขาสู้กันเลยดีกว่านะอ้าว
อ้าว
เอะ
เดินไปไหนกันนะ เอ๊ะ
เออ
ไม่สู้กันเหรอ
อย่าบอกนะว่าไม่สู้กันจริงๆนะถ้าเขาไม่สู้แบบนี้ก็ต้องทำให้เขาสู้กันให้ได้
ว้าวมาแล้วจัดการเร็วเปรี้ยงปร้างกระทืบอ้าวโอ้ตัวใหญ่ชนะจริงด้วยแฮะไชเกิล
เย้ย อ่ะ ฮ่าฮ่าเป็นอย่างที่ฉันคิดเลยถึงเลือดน้อยกว่าก็ไม่ได้ทำให้เขาดู drop กว่าเท่าไหร่เลยนะ
โอ้ยืนสู่สังเวียนผู้ชนะไปก่อนเลยโชว์ตัวไปก่อนฮะ
ฮ่าฮ่า โชว์ตัวไปก่อนแล้วรอบหน้าเรามาดูกันว่าเราจะได้ตัวอะไรมาแข่งกับเขา
ใช่ คู่ต่อมาเรามาเจอกับ Boombox Man rank 7ถือปืนกับ Boombox Man Bike นะครับโอ้โหใส่เสื้อสีเดียวกันเลยเราคิดว่าเขาน่าจะต่อสู้กันได้โดยเลือดของเขาห่างกันแค่10,000เดียวก็คือตัวนี้นี่มีเลือดเยอะกว่านะครับ 82,000 กับตัวนี้เลือดแค่ 70,400 และนี่ตัวเท่ากันด้วยแต่ว่าตัวนี้ขี่โถส้วม <laughs> โถส้วมซิ่ง
<laughs> ใช่ก็ว่าเจ้าตัวนี้ต้องชนะแน่ๆเลยนะ
ไม่รู้เดาไม่ได้ต้องไปดูครับเอาแล้วโอ้
เย้ย
กระทืบนี่ยังไงนี่กระทืบนี่เอ้าแจ็คเกิลโอ้กระเด็นลงไปสู้ข้างล่างลงไปสู้ข้างล่าง
มีพลังงาน อ้าวเช็คก็ เย้ยตาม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 เย้ย
ตาม ก็เอาสิ
ตาม
เอานั่นไง
อ้าวฉันก็ได้ผิด
ฉันก็ทายผิดนะถือปืนก็ไม่ใช่ว่าจะชนะนะ
โอ้ยผู้ชนะของเราก็คือเจ้ามอเตอร์ไบค์
ใช่โอ้โหเหลือเลือดตั้ง 35,000 เนี่ย
โอ้งั้นดูคู่ต่อไปก่อนดีกว่า
ตอนนี้เราอยู่กันในคู่ที่3กันแล้วนะครับซึ่งคู่ต่อสู้ของเขานี่ก็คือ Speaker Helicopter กับ Speaker Spider นะครับโดยที่เลือดฝั่งขวาของบันนี่นี่มี
70,000
74,400นะครับกับฝั่งซ้ายมี 100,000 โอ้
โอ้นี่มัน
73,800 แน่
ห่างแบบห่างมาก
แต่ใครจะไปรู้ล่ะไม่แน่นะ เลือดน้อยอาจจะชนะอีกก็ได้นะชายเกิล
โอ้ยงั้นก็อย่าเพิ่งตัดสินเขาตั้งแต่ตอนนี้แต่ว่าถ้าใครอยากโหวตก็โหวตมาเลยจะได้รู้ว่าตัวเองทายถูกหรือเปล่า
โอเคถ้าบทกันมาแล้วก็สู้กันเลยนะครับ เอาแล้วนะ
โอ้
ว้าว
พลังเสียงของเจ้า Speaker Spider น่าจะรุนแรงกว่าจริงๆนะ
จริงด้วยฮะเจก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
แค่ปล่อยพลังเสียงออกมาเลือดเขาไม่ค่อยลดเลยนะดูส
จริงด้วยโอ้โหให้ตายตอนนี้เราได้ผู้ชนะ3ท่านแล้วนะครับนั่นก็คือ
ิ
Speaker Spider แล้วก็ Boombox Man Bike แล้วก็ Speaker ตัวธรรมดา ซึ่ง3ตัวนี้เนี่ยเราจะเอามาต่อสู้กันแบบตะลุมบอลเลยดูซิว่าใครจะเป็นผู้ชนะตัวสุดท้ายส่วนเมกาบอสนี่เราจะเอาทุกตัวมาสู้กัน
บอสก็ต้องเก็บไว้เป็นสุดท้ายสิ
ใช่ให้ทุกตัวไปลุมบอสเลย สังเวียนรอบตัดสินนะครับเรามาดูกันว่าตะลุมบอล3ตัวจะเป็นยังไง
ใช่เลยนี่ฉันไม่อยากจะแบบว่าอยากจะ bias หรอกนะว่าตัวไหนจะชนะนะแต่ฉันคิดว่าเจ้า Speaker Spider ต้องชนะแน่เลยนะ
ไม่รู้นะครับบันนี่ก็คิดว่าคนที่มีเลือดเยอะกว่าน่าจะชนะกว่านะครับเอาไป
เย้ยโว้ โอ้โห
อ้าวเรียบร้อยนะครับขี่มอเตอร์ไซค์
เออ
<laughs> โถส้วมลงไปแล้วสิแงแกไปแล้วนะครับ
โอ้ผู้ชนะของเราก็คือเอาอีกเอายังไม่หมดยังไม่หมด
ยังไชเกิลเพิ่งกระเด็นอยู่
เอ้ย เออ
ไงล่ะเราก็รู้เลยผู้ชนะคือใคร
ไม่ต้องสืบเช็คว่าตัวนี้อาจจะสู้กับบอสก็ได้นะ
ใช่เดี๋ยวเราไปดูกันว่าตัวนี้สู้กับบอสเนี่ยจะเป็นยังไงหลังจากนั้นเนี่ยแต่วันนี้เชื่อว่าแพ้แน่นอนแต่ว่าต้องดูกันว่ามันสนุกแค่ไหนน่ะ ว้าวตอนนี้นะครับเรามาอยู่กันในศึกที่ระหว่าง big ชน big แต่ว่าอาจจะไม่ big เท่าไหร่นะตัวฝั่งนี้นะ
นั่นน่ะนะสิ
แต่เราอยากรู้ว่าวิธีการต่อสู้เขาเป็นยังไงยังไงเราก็รู้คำตอบอยู่แล้วน่ะ
เย้ย
โอ้เอาแล้วว้าวกระโดดไปยิงเป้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 งยังไม่ทันอะไรเลย
ว้าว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 
Speaker Man โอ้โอ้เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว Speaker Spider อุ้ย
โอ้โอ้
ลำโพงลำโพงอย่าหยุดอย่าหยุดสิอย่าหยุดสินั่นไง
ลำโพงเขารุนแรงอ่ะอ้าวอ้าว
เนี่ยเพราะคุณหยุดซะก่อนอะแต่ว่าต่อสู้ทำให้ตัวเมกาบอสเสียเลือดไปตั้ง300,000ได้เลยนะนั่นน่ะ
โอ้บันนี่ฉันว่านะเจ้า Speaker Spider สักประมาณ3-4 ตัวอาจจะเอาชนะบอสก็ได้นะ
เราลองมาดูไหม Speaker Spider สัก2ตัว
อ่า
เผื่อจะชนะนะ
เอาสิ
ในรอบนี้เรามาดูกันซิว่า2ตัวจะชนะหรือเปล่าโอ
เย่ดี
เคช่วยกันช่วยกัน
ช่วยกันช่วยกันอัดไปเลย
ทูไปใกล้ๆไชเกิล เกาะแบบเกาะที่ตายไปหนึ่ง
เฮ้ยทุกอย่างมันเกิดขึ้นไวมาก ไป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 ตามไปตามไปตามไป เย้ยสองตัวก็เอาไม่อยู่นะ
ตอนนี้เรามาดูกันว่า3ตัวจะเอาชนะเมกาบอสเราได้หรือเปล่านะครับ
นั่นนะสิสองตัวก็ทำเลือดลดไปครึ่งหนึ่งสามตัวอาจจะหมดก็ได้นะ
ลองดูกัน
เย้ยบอสกระโดดขึ้นไปแล้ว ว้าวโดนรุมโดนรุมเอาตายไปแล้วหนึ่ง
บอสเลือดเหลือ500,000แล้วนะไชเกิลดูสิ เหลือ400,000ครับ
โอ้ยตอนนี้บอสยังเข้าถึงเจ้าตัว Speaker Man Spider ไม่ไหวเอายิงทีเดียว
440,000 โอ้แต่บอสฮิวเลือดไวอยู่นะครับตอนนี้บอสเหลือเลือดเท่าไหร่ครับ400,000พอดี
400,000พอดีแต่ทำไมนิ่งล่ะโอ้เพื่อนจะตายแล้วถูกตายแล้วเอา
แล้วเจ้าตัวนู้นทำอะไรทำไมไม่ช่วยเพื่อนล่ะ เอาแล้วเอาแล้วพอเพื่อนตายแล้วเพิ่งมาสู้คืออะไรนะ
เย้ยยิงไปยิงบอส
โอ้โหบอสเลือดเหลือ 280,000 280,000 230,000 220,000
โอ้อย่าให้บอสถึงตัวให้บอสเข้าถึงตัว
อุ้ย บอสไม่ถึงตัวนะครับเลือดเหลือ 150,000 แล้วตอนนี้บอสเหลือ 150,000 เอาแล้ว
เย้ยอีกนิดเดียว ยิงเข้ายิงบอสยิงบอส
เอ้ยหนีไป จัดการบอสยังไม่ได้ฉะนั้นเรารู้ผลแล้วนะครับตอนนี้บอสเหลือเลือด 180,000อ๋อฮิวไวมากเป็น 200,000 แล้ว เรารู้เลยนะครับตอนนี้ว่าถ้าเอา4ตัวขึ้นมาเนี่ยก็คือบอส
ตายแน่นอน
ตายแน่นอนถ้างั้นเราไปดูทุกตัวลุมบอสดีกว่า <laughs> ไงตอนนี้เรามาเจอกันกับทุกตัวต่อสู้กับบอสนะครับเลือดรวมกันทุกตัวเนี่ยรวมแล้วตัวนี้ 170,000นะครับบวกกับ 70,000 เป็น 240,000 ไม่ใช่
170,000บวกกับ 70,000ก็
70,000
ถูกแล้วนะบันนี่เธอนับถูกแล้ว
ฮะวันนี้เริ่มงงแล้ววันนี้บวกเลขผิดโอเค
<laughs>
240,000 บวกกับเจ้าใบอีก 80,000 เป็น
320,000
320,000 ตีไป 330,000 นะครับ 330,000 บวกอีก 70,000 ก็เป็น 400,000 400,000 บวกอีก 50,000 ก็เป็น 450,000 450,000 บวก 7,000 ไม่ใช่
70,000
70,000 ก็เป็น 500,000 กว่าทุกตัวเลือด 500,000 สู้กับเลือด 800,000 นะครับ
โอ้ก็มีสิทธิ์ชนะอยู่นะ
ไม่รู้นะถ้าทุกคนตั้งหน้าตั้งตารอแล้วเราก็ไปชมกันเลย
เอาใจช่วยพวกตัวจิ๋วทั้งหลายด้วย
เอาแล้วนะครับกระโดดไปแล้วบอส
เอ๊ะ โอ้บอส
เอา
เอาเขาสู้กันไหมเนี่ย
เขาจะสู้กันไหมเนี่ย
ทุกอย่างตอนนี้เหมือนบอสก็งงทุกตัวก็งงเย้ย
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วลุมบอสลุมบอส
กำลังสู้บอสแล้ว
ลุมบอส
ตัวรุม
ลุมบอส
เย้ยกระโดดเข้าเอ๊ะเหมือนมดกำลังกระโดดเกาะเจ้าตัวอะไรเลยนะ
เอาสิ
มดกระโดดเกาะยักษ์สิ
ลุมบอสสิลุมบอส ลุมบอสเอาบอสจัดการบอสจัดการ
เย้ยเย้ยเอา
เอาขี่บอสจัดการหมดเลย
ทีเดียวไปเลยจ้ะ เอ๊ะว่าแต่ เจ้า Speaker Spider ช่วยเพื่อนด้วยส
ช่วยเพื่อนิสิ อ้าวเพิ่งมาช่วย
เย้ยเย้ยเพิ่งเริ่ม
เอาเร็วเร็วเร็วเอาเหลือตัวสุดท้ายแล้วเหรอเนี่ย
บอส บอสไล่บี้ครบทุกตัวแล้วนะบันนี่
เหลือเฮลิคอปเตอร์และชายเกิล
สุดท้ายท้ายที่สุด ดูทรงแล้ว ไม่น่าจะ
เอาแล้ว
มือไม่น่าจะ
อ้าว
เหนือแบบฟันแรงของบอส
สรุปคือ
ไม่มีใครเอาชนะบอสได้จ้า
เย้แล้วบัดดี้ดีใจไปทำไมเป็นไงทุกคนชอบไหมครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้บัดดี้กับชายเกิลด้วยนะแล้วรอดูกันว่าคลิปต่อไปจะเป็นยังไง